ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราปรารถนาให้คนที่ดูรายการของเรานั้น มีความสุขตลอดไปและสวยได้นานนานนาน
อื้อหือแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราและเห็นอาจารย์เสรีวันนี้เนี่ยแค่ชุดก็บอกแล้วว่าอาจารย์มีความสุขมาก
พี่เป็นคนไม่เคยทิ้งตู้เสื้อผ้าตัวเอง นะครับสำรวจอยู่เสมอ
<laughs> หมายถึง
นะครับ
จะต้องมีสีนั้นสีนี้แบบนั้นแบบโน้น
ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วพอใส่เบื่อๆก็บริจาค
อ๋อก็เป็นหนทางอีกอันหนึ่ง
เชื่อไหมว่าเด็กๆที่รับบริจาคไปนะคะ
ครับ
หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าพี่เนี่ย เขาจำเสื้อพี่ได้ด้วยนะ
เป็นความทรงจำนะฮะอาจารย์
คือเลขาพี่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไปทำบุญใช่ไหมคะพี่ก็จะให้เสื้อผ้าเขาไป
ครับ
เขาบอกเด็กเนี่ยพอไปใส่นะ
อืม
นี่ไงของอาจารย์เสรีนี่ไงเขาจำได้ด้วย
เอาไปคุย เนี่ยอย่างสีที่วันนี้อาจารย์ใส่ก็เป็นสีที่ผมว่าแปลก จะส้มก็ไม่ส้มจะแดงก็ไม่แดง
รู้ไหมว่าพี่เริ่มต้นยังไง
ครับ
พี่เริ่มต้นคือพี่ไปงานโอท็อป
อืม
แล้วก็ไปเห็นผ้าไหม ซึ่งเป็นผ้าพันคอสีส้มอันเนี้ย
อ่าฮะปักดิ้น
สวย ไม่ปัก
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ไปปักหลังจากเราตัด
อ๋อ
เขาปักธรรมดาแต่ไอตัวที่เป็นไอเม็ดเม็ดทั้งหลายเนี่ยเอามาใส่ทีหลัง
อ่าฮะ โอ้เอาหนึ่งขั้นตอนละ
นะคะ เสร็จแล้ว พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ
ครับ
ก็มาออกแบบ
อืม
ร่วมกันกับคนที่ตัดเสื้อ
อืมฮึ
นะคะแล้วเราก็ไปหาสีผ้าที่มันแมทช์กับไอ้ตัวผ้าเนี้ย
ครับ
แล้วก็มาตัด
แล้วจะระบุสียากมากนะ
เอาไปทาบสิ
จะส้มก็ไม่ส้มแสดก็ไม่แสดจะ
ฮะก็เอาไปทาบดูกับืผ้าชีฟองเอาไป
สี อ ม อ๋อมีคนถามอาจารย์
ค่ะ
ฝากถามมาว่าชุดของอาจารย์ที่ใส่เงี้ยมันเป็นสไตล์ยังไง <laughs> มันมีชื่อเรียกไหมฮะ
ไม่มี สไตล์ที่หวังว่าเมื่อใส่แล้วคนมองรอบสอง
อ่า
ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า remarkable คำว่า remarkable เนี่ยเขาจะพูดคำว่า
อืม
good is not enough but it must be great
อืม
แต่คำว่า remarkable แปลว่าดีอย่างเดียวไม่พอ
ดี อืม
ต้องดูยิ่งใหญ่
เขาเรียกว่าง่ายๆไปปักธงในหัวใจเขาเลยอ่ะ
นะคะ และสำหรับคำว่า remarkable ถ้ามองในเชิงพฤติกรรมก็แปลว่า
ครับ
people will look at you at least twice
อ่า
คนจะมองเราอย่างน้อยที่สุด2ครั้ง
ครับ
คือมองครั้งเดียวรู้สึกมันยังไม่อิ่ม
อืม
มองครั้งเดียวยังไม่สะใจ
อือหือ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยความกล้าพอสมควร
ครับครับ
นะครับ ถ้าใครที่เป็นคนนิ่งๆแล้วก็
อืม
ไม่อยากให้ใครมองไม่อยากเป็นเป้าสายตาใคร
อืม อย่าทำอย่างนี้
ขอแนะนำอย่าใส่เสื้อผ้าอย่างพี่
อ่าฮะ
นะคะแต่ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกและมั่นใจในตัวเอง
ครับ
แล้วก็อยากให้คนสนใจเรานะคะ ก็มองมา
เช่นเดียวกับเรื่องที่เราบอกว่าต้องพิสูจน์กันก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยภูมิคุ้มกันที่สมดุล ซึ่งคำคำนี้เนี่ยจะบอกได้เลยนะครับว่าในวงการแพทย์หรือว่าใน วิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ เริ่มให้ความสนใจเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ คุณแม่อายุ 78 ปี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
10 กว่าปี10 กว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้าง ข้างเดียวข้างฝ่าข้างเดียวค่ะ
ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอเขาก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน ก็ไม่ค่อยกล้ากิน กลัวมีผลข้างเคียงกินนานกลัวกระดูกผุตับไตไส้พุงจะพังหมดไม่กล้ากิน
กลัว
แล้วฉันออกกำลังกายทุกวันทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะฮะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า T25
<laughs> เดินเร็วๆเดินทุกวันก่อน6 โมงเช้า
เดินเร็วแล้ว โอ้
ก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง
ต้องอยู่นิ่งๆไม่เดินไม่เหินเลยไหมฮะ
ไม่จะไม่อยู่นิ่ง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งที่เจ็บ
ใช่
แล้วก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
ก็คือ ความจริงกินแค่ปวดเข่าไอ้สีชมพู กินแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเรา หายด้วย บางลงไปเยอะ แรกเริ่มที่จะกินน่ะ จะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นมา10 กว่าปี
อู้อันนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้3 เดือน ตอนนี้ลูกสาวอายุ43 ปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมากๆจ้ะ
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะ 40 กว่าปีแล้วนะฮะที่เป็นแต่ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ใช่ ค่ะ มันก็ หาหมอเยอะเหมือนกันที่ไหนว่าดี
ก็หามาโดยตลอด
ก็ไปทางนั้น
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่
ทุกวันนี้คุณแม่ทาน
วันละ4 แคปซูลเช้าก่อนอาหาร2ก่อนนอน2
เช้าก่อนอาหาร2ก่อนนอน2นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าจะลด
ก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่กระปุกที่2เนี่ย
กระปุกที่2ก็ดีขึ้นเลยเหรอฮะผิวพรรณเปล่งปลั่งมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
เรื่องของภูมิแพ้เป็นมานานแค่ไหนรุนแรงแค่ไหนครับ
เป็นมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ในเรื่องของภูมิแพ้เป็นมานานมากนะคะ
แพ้อะไรยังไงครับ
คือแพ้ ในเรื่องของฝุ่นละออง เกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็น จากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะ พอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ย พอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะ คันตาแล้วก็บวม อย่างน้อย 3 วันถึง 4 วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะ ตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอเขาจะให้ยามาทาน
ค่ะทานยา วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะ มันจะบวมอย่างนั้นประมาณ 3 วัน
และอาการของปลายประสาทอักเสบ
จากที่มือมันใช้งานมากๆเนี่ยค่ะ มันก็อักเสบคุณหมอก็บอกว่าปลายประสาทอักเสบชาแล้วก็มันกำแล้วมันไม่มิดค่ะ คุณหมอแนะนำว่าผ่าตัดเถอะ
ฮะ
ให้ผ่าตัดนะคะ ทีนี้เราบอกว่าโอ้มือเราสองข้างนี่ถ้าเราผ่าตัดแล้วเสร็จแล้วแย่เลยทำงานไม่ได้แน่
คือ มันอักเสบทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
แล้วถ้าผ่าก็ต้องผ่าสองข้างเหรอฮะ
ทั้งสองข้างแล้วเราจะทำยังไงมือเราต้องใช้อาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านอาจารย์ก็ออกมาพูดแล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เราโทรไปเลยค่ะ
ครับ โทรมาเลย ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อน
ค่ะเช้า2ก่อนนอน 2 ค่ะประมาณ10
เช้าสองก่อนนอนสอง
กว่าวันนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วคือมันหายไปเลย
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่ามือมันหายที่มันปวดอยู่มันหายไปเลยไปได้ยังไงจนลูกสาวลูกชายถามแม่โกหกหรือเปล่าเนี่ยบอกไม่ได้โกหกนะมันหายจริงๆลูก
อืม สิ่งแรกที่เห็นคือระบบปลายประสาท
ค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้ของแถมคือไอ้ที่จามที่มันก็หายไปด้วย
ครับโดยไม่รู้ตัวไหมฮะ
ไม่รู้ตัวค่ะ
ครับทุกวันนี้ยังบิมต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะก็วันละ2 แคปซูล
อืม ครับ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูลทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้2แคปซูลก่อนตอนเช้า2แคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
ได้ฟังเรื่องราวของแขกรับเชิญของเรากันแล้วนะครับอย่าเพิ่งเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับอยากให้ทุกท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับถ้าอยากจะทดลองอยากจะศึกษาอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์กันก่อนได้นะครับที่ www.bim100.com นั่นเองนะครับ
หรือถ้าอยากจะคุยกันแบบเป็น two way communication โทรเข้ามา
อืม
026464800 เพื่อจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไอ้ภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
อันเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนั้นเป็นอย่างไร และอย่าลืมมิติในการดูแลความสวยด้วยนะคะ
นะ
เพราะว่าเรามีเทปให้ดูนะคะ เป็นเรื่องราวของชมรมคนหุ่นสวยเขาจะมาเล่าให้เราฟัง
อืม
เพราะว่าความเป็นคนมีหุ่นสวยนั้นใครๆก็อยากได้ถ้าทำได้นะคะ
ต้องบอกว่าดีด้วย
ฟังนี้
นี่
<laughs> สามารถให้ได้นะคะ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี 2539 และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า 10 ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน 3 สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง 18% ในเวลาเพียง 2 เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ 55% นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง 24% ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง 24% นะครับในเวลา 8 สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ 6% นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว 27 ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน